สวัสดีครับผมต้นฮักกกอกนะครับ วันนี้นะครับก็มาดูกันนะครับว่าลุงเขาทำอะไรเอ่ย
เอาเอาเอา
นะ
ซื้อร้านไอ้ แกะนึงแกะนึง
ไปแม่
โยสื่อ สี่สี่นิ้ว อะใส่บ่บ่
ไป สี่นิ้ว
หมอผู้ผู้เฮ็ดแตกให้เพิ่นไปรับผิดชอบเออ
เอา เอาซื้อมา
สี่นิ้วบางสี่นิ้วบาง
ซื้อมาสักห้าใบก็ได้
ใบตัดเล็ก
ซื้อมาสักห้าใบก็ได้ ห้าใบ
ใบตัดนานๆมันเป็นใบเจียเด้อ
ใบตัดบางสี่นิ้ว
ใบตัดสี่นิ้ว
นี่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 บางๆอย่างเงี้ยตัดเหล็กเนี่ย
ตัดเล็กเด้อ
ดูตัวอย่างก่อน
ไอ้คนที่พิษไปเองก็ไป
ฮะ
ไปเองไป จริงดิ
ฮะใบตัดบ่บ่บ่ผิดหรอก
เนี่ยตัวนี้แตกเลยไหมเนี่ยใช้ไม่ดีแตกนะ กระแทกแป๊บเดียวแตกเลยนะ
มันต้องใส่ซูโม่
แตกใส่มือยิ่งอันตราย
เออน่ะไป
คืออะไรวะโอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
คิดหัวดีๆก็
โจ้โจ้พยายามไปตรงนี้
มันจะได้ตัดไม่กี่เส้นหรอก ที่เหลือก็เป็นคาน หกชั้น
ทำสองอันป่ะ
อืมทำสองอันแบบนั้นเลย
อืม
สั่นสั่นเหรอ
ตัดตัวบาง
ผมข้างอยู่
อันนี้เป็นขาขาสี่อันดิ
ขาเสริมกลางอีกอันหนึ่งเนี่ย
เหลือจะเป็นขา แต่ตัวนี้ก็เอาไปทำวางชั้นเลยนี่ ชั้น ฝั่งละหกเส้นก็สิบสองเส้น
โอเค นี่คือชั้นมันเนาะ ชั้นยาวชั้นยาว
จะบ่มีอันวงเดือนบ่ลุง
สีเหลืองอ๋อใช่สีเหลืองค่ะนี่สี
ฮะ
จะมีวงเดือนบ่
เหลือง เราก็ตกใจหมด
วงเดือนไม่มี วงเดือนอ่ะมีไหมวงเดือนอ่ะ
จะมีวงเดือนบ่ครับ
วิออสมีป่ะวงเดือนอ่ะ
ไม่รู้เลย
ตัดไอ้แผ่นไม้อัด
ตัดแผ่นไม่อัด
แต่ไม่อาร์ตหรออืมวันนั้นยืมตอนนั้นยืมใคร
บนมีแล้ว
บ้านพี่สายบุญมีใครมา
เออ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 มีเออสายบุญครับมีมี ใช่ใช่ใช่สายบุญมีเลยมีใช่ใช่
โทรไปบอกเลยใจบุญเอามาให้หน่อย
ครับผม
จัดไปอย่าให้เสีย
ครับรับทราบครับรับภารกิจ
ตัวนี้ป่ะหนาตัวนี้ป่ะ
เดี๋ยว ไอ้ออสไปก็พอดีไง
ตัวนี้นะเออพี่ออสพี่ออส
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอืม
บอกเลยนะ
พี่ออส
คุณอยู่บ้านหรือเปล่าเนี่ยเขาไปดำน้ำเหรอ
เอ้ยเมื่อกี้ยูทูบเบอร์อยู่นั่นสี่ห้าช่องนู่นน่ะ
เหรอ ไปทำอะไร
อยู่ตรงหน้าดิ
อยู่บ้านไทยบุญเหรอ
อ๋ออยู่บ้านใต้บุญ
ทำอะไร สวัสดีคุณนันนะคะติดแดงด้วยคุณนันโอ้ทั้งแดงทั้งเหลืองเลยตาย
นี่ครับลุงก็จะทำชั้นวางของแล้วนะครับ
จริงๆนะ
จะแดงจะเหลือง
เขาเขาคือบ่ความแล้วก็แกะลวดออกก็ลุง
ไหน
ความแกะลวดออกก็ได้บ่
แกไป แกแบบไหนเลยดึงแบบไหนก็บอกหูมันตันมัน
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้ค่ะ
ความไหมก็จะความเป็น จะความเลย
คุณพิชา
เจ้าเฮ็ดแบบว่าเฮ็ดแบบเจ้าว่านนะมันเฮ็ดออกดึงออก
จะเป็นล็อกขวด
เขาดึงออกเท่าละสองน้ำแผ่นแบบนี้นะ มันออกยากนะมันคดอยู่เนาะ อ่าอ่า
ทำอะไรคะ
สองสามแผ่นมันยังยากอยู่ อืมอ่า
ว่างแล้วก็บอกกันเด้อเลยนะ
ทำนี่บ่ ไม่ซื้อถ้าทำแตกแล้วก็ซื้อมามาทดแทนเนี่ยมันจะได้เหมือนมีมีใช้เหมือนเดิม
ก็คือได้มีได้ยืมคือเก่า
อืม
แตกแล้วผู้ใดสิซื้อมาไว้ให้ผู้ใดสิซื้อมาไว้ให้ใส่
แตกแล้ว อืม เงินค่อยใช้ค่อยก็หมดแล้วเงินนะ
ทำชั้นวางของนะครับ
ไว้เจ้ารวยอยู่
ของเนาะ
เป็นร้อยล้าน
เอาแล้วนะ โอ้
ประชาก็ตัดไปแล้วนะครับนิดนึงแต่ว่าไม่พอเนาะไม่พอเดี๋ยวก็
ให้พันล้านเลยวะ
ตัดนะครับตัดแล้วก็ไปประกอบเพิ่ม
นี่ครับก็กำลังวัดอยู่แล้วนะครับ
มาไปวัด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 จะสิตัดให้
โอ้ยเอาตัวเดียววัดก็ได้
วัดขานะครับ แล้วก็ตัดนะครับ
ทำชั้นวางของด้านในบ้านเนาะเวลา มีสินค้ามีอะไรก็
ใช้ตัวเดียววัดก็ได้
นำมาวางนะครับจะได้ดูเป็นระเบียบเรียบร้อยก็
ว่าแต่มันแตกหน้าเราเนี่ย
บ่แล้ว ตัดพุ่นแม่เดี๋ยวจะมาตัดอันนี้นี่ไหม
อะไรนะ
ที่จะไปให้พุ่นนะนั่นน่ะตัดแต่ไม่เอา
ค่ะ เป็นตุ๊กเป็น
ใส่เลย
โอ้ยที่มันอยากจับน้ำเนาะ
โอ้ยอยากจับน้ำเหรอเนาะ
อืม
ให้มีส่วนร่วมไหม ให้ผมตัดให้ปะ
บอก ย้อนไปห้องตรงนี้แหละ
แตกแล้ว
เนี่ยมันจะแตกง่ายเนี่ย
กระแทกนี้ทีเดียวนะนะลงนี่เลย
แตกแล้ว
แบกไปตัดมันเลยไป มันเกินกันไม่เกินไอ้ครึ่งมิลหรอก
เสียวเลย
แบกไปตัดมันสัก เจ้ากี่เส้นนั่นน่ะ
เอานะเอานะทำมาแต่ไป อยู่ในครัว
มันสะบัดได้ไง
สะบัดเหล็กฉากอะ
นี่ครับหลักฐาน
เชื่อเลยว่าว่า มันสะบัด
นะครับ แต่ว่าดีนะที่ว่าขาลุงอยู่อยู่อยู่ฝั่งนี้นะ
มันไม่เป็นไรตัวเนี้ยใบตัวเนี้ยไม่เท่าไหร่นะไอ้ตัวเนี้ยมันมันมันไม่มีผลหรอกแต่ว่า ถ้าเป็นใบใหญ่นั้นถ้าเป็นเหล็กวงเดือนอ่ะ
ครับ
ถ้าหลุดนั่นก็คือไม่ไม่เหลือ ใบพวกนี้อย่างมากมันแตกมันก็สะเก็ดมันแตก พี่ยอดก็คงทำงี้แหละเมื่อกี้ปึ๊ก
แตกเมื่อกี้ เปื่อยหรือเปล่า
มันบางมันเพราะว่ามันมันจะถ้าตัดเหล็กฉากมีโอกาสจะแทกเยอะ
แตกตั้งแต่ขา
แต่ถ้าเป็นเหล็กยาวๆเนี่ยมันตัดได้เลย
นี่ครับเข้ามาแล้ว
เฉียดไปนิดเดียว
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดติดตามให้นะ
ปิ้วมาข้างหลังเลย
เจ้าไม่มาอยู่ข้างหลังไม่โดน
ครับ
ทำให้ดูนี่นะ
ฮะ
แล้วก็อย่าลืมดูโฆษณาให้ด้วยนะครับ
ไม่มาเนี่ย
พอเราตัด
ปิ้วมาเลย แล้วขาลุงอยู่ นี่ไปนิดนึง
เออเนี่ยตัดเลย
เฉียดไปพอดี ตัดอันนี้ดีกว่า
โอ้ยเครื่องเราก็มีนี่
ก็มีแหละเนาะ ผมบอกเขาแล้วเราบ่ใส่
เอาอันใหม่เลยอันนั้นเอาไปเอาออกเอาที่มัดแล้วนั่น เสมอแล้วนั่นตัดรถ
ทีละแผ่นก็ได้
เออที่ร้านก็ได้ถ้ากลัวถ้ากลัวมันเปื้อนก็ที่ร้านนั่นแหละ
อาทิตย์ละ เดี๋ยวไปที่นี่ของ
เอออย่าปลอดภัยตัวนี้ตัดรถตัวนี้เอาเส้นไว้ถ้าใบมันหนาก็เอาเส้นไว้
บางครั้งที่ไม่มีเสียงก็เพราะว่ามัน เครื่องเนาะเครื่องสั่นนะทุกคน
ทำไมสอนได้ลูกน้อง
ปิดเสียงหน่อยนะคะยังก็เลยขึ้นหนีไปไหนนะจ๊ะ
เดี๋ยว ไปเกะกะเนาะ
อันนี้เลยก็จะตัดอีกแล้ว
ใช้ตั้งแต่เช้าแล้วไม่ได้ใช้
เออนั่นตัดเอารถคันนี้สบายคันนี้ ไปโดนกระตุ้นของเด้อเวลาเนี่ยหันไปทางอื่นหันออกมาทางนี้ไหมลุง
ไม่ได้
หันไป
ใช้ตัวนี้ดีกว่านะครับปลอดภัยกว่า
หันไปตัดมาไว้ฝั่งกำแพงดีไหม
ไอตัวเล็กมันไม่ปลอดภัยนะครับนะบางทีใบก็ตก
เคยไปนะคะต้องเอามา
โอเคนะครับนะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ยกขึ้นให้เสมอเดี๋ยวมันจะเอียงเดี๋ยวจะเอียง
เอาเอาอย่าไปทับผืนมันอย่าไปทับอย่าไปทับผืนมันนะ เอามันตรงๆได้เท่านั้นแหละ
มันจะเอียงนี่น่ะ
อะไร
เอียงนี่น่ะเอียงนี่น่ะหางมันต้องยกขึ้นนิด
เอาลิงไหม
เอาอะไรมาลองบล็อกมาลองไง
ล็อกล็อก ล็อกลงล็อก
หาก้อนบล็อกมาลองมันไม่เท่ากันมันเอียงนิด
แป๊บนึง
นะครับ ก็กำลังจะตัดเหล็กนะครับเพื่อไปทำชั้นวางของนะครับ ตัดให้ได้ตามขนาดนะครับ
ไปเบรกใส่รถเขาเด้อ นี่เป็นรถของ เออ
ล็อกนั่นไหมลุง
เดี๋ยวที่
เดี๋ยวดิดิ
ข้างก็จะล็อกอย่างเดียวเลยไม่ได้ตัดเลย
โอ้ย เปล่าล็อกดิ เปล่าล็อกดิหลุด
โอ้ย นิดหน่อยก็ได้ดอก ใช้กี่ตัว ถ้าใช้หลายก็ทำจิ๊กซอว์ขึ้นมา
หืม
กันชนกันชนตัดอรรถ เนี่ยสบายเลยบัดนี้ไม่ต้องกลัวแตกใส่
ร่างใส่เอา
ตัวนี้ก็จะไปทำขาสองเมตร
อืม
ตัดไปทำขา
อ๋อเดี๋ยว ที่เหลือไปก็จะเอาไปเฮ็ดขา
มัน
ตัดตัดทีละสอง
ความยาว ตัดที่สองบ่ ตัดที่สองบ่
แมน ซ้อนกันสองก็ตัดปุ๊บแล้วก็เอาไว้ขา อันนี้ไว้ขา
อืม
อันนี้นะพี่ขาพี่ขา
พี่ขาบ่
พี่ขา เอาทีละสองอันเนาะสอนเลย เออนั่นแหละ
แม่นบ่เฮ้ยมันบ่สะบัดบ่ข้างหน้า
แม่นหัวหน้าแม่นรัฐบาลบ่มีทางเจ้าก็ล็อกไว้แน่นๆนั่นตัว
แม่นบ่
นี่นะครับก็
ครับได้อยู่
อย่าไปเล่นนะตัวกันเลย
คลิปนี้นะครับก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ
บ่เล่นนะ
สวัสดีนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์
แต่ก็จะเอายังสิตัดทีละหาพุ่นน่ะ
ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ไผ
พี่อ๋อ